สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับพบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์ ในช่วงของคลินิกเกษตรครับท่านผู้ชมครับขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่ให้เกียรติให้ผมตอบปัญหาให้กับท่านนะครับ ท่านนี้บอกว่า อยากปรึกษา ปลูกพริกเป็นเชื้อรา ยืนตาย แก้ไขอย่างไรคะ ผมพิจารณาดูจากภาพที่ส่งมาให้ผมดูเนี่ยนะครับ ก็คือว่า นี่ท่านถ่ายภาพต้นปกติมาต้นหนึ่งนะครับอีกต้นหนึ่งนั้นเห็นพริกเหี่ยวแล้วก็เริ่มมีใบเหลืองๆ ก็ต้องเรียนย้ำอธิบายเรื่องพริกเหี่ยวยืนต้นตายให้ท่านได้ทราบดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้เนื่องจากว่าส่งมาภาพเดียว ปกติพริก ถ้ายืนต้นตายแล้วใบเหลือง ให้ดูที่ตรงไหนครับลำดับแรกดูที่ราก ดูที่โคนต้นก่อน ถ้าโคนต้น เห็นเชื้อราเป็นฝ้าขาวหยาบคล้ายๆเหมือนอย่างกับใยสำลีเลยนะครับแล้วพอปล่อยนานไปเนี่ยมันจะเป็นเม็ดกลมสีขาวแล้วเป็นเม็ดกลมสีน้ำตาล อันนั้น ก็เรียกว่าโคนเน่า จะมีเชื้อตัวหนึ่งชื่อว่าสเคอโรเตียมรอบซีไอครับ เชื้อตัวนี้ถ้าเผื่อท่านปล่อยไว้หรือว่าขุดถอนต้นขึ้นมาแล้วเหวี่ยงไปเชื้อก็อาจจะยังอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะกระจายตัวไปโดยเม็ดกลมๆที่เรียกว่าเมสเคอโรเตียมนั่นแหละนะครับ แต่ว่าถ้าพิจารณาดูโคนต้นแล้วไม่มีรากโคนต้นไม่ได้เปื่อย อย่างนี้มันก็จะเกิดจากเชื้อราพวกฟิวซาเรียม นะครับเชื้อราฟิวซาเรียมนั้นเป็นเชื้อราในดินที่ชอบสภาพดินที่เป็นกรด นะครับแล้วเวลาเป็นแล้วมันก็จะไปอุดตันท่อน้ำเลี้ยงของต้นพริก นะครับหรือของต้นพืชก็เลยทำให้การส่งน้ำอาหารเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงไม่ได้พอเลี้ยงไม่ได้มันก็เลยเหี่ยวไงมันก็เลยแสดงอาการเหลืองไง แต่ว่าอาการเหี่ยวของพริกเนี่ยท่านดูให้ดีนะถ้าเหี่ยวแล้วใบไม่เหลือง ต้นมันดูเขียวๆอยู่เนี่ย แล้วมันก็เหี่ยว นะแล้วก็ผมใช้คำว่าเหี่ยวเขียวๆอ่ะ พอแดดแรงๆเนี่ยมันจะเหี่ยวมากพออากาศดีๆก็ฟื้นมาสักพัก เหี่ยวผมเรียกเหี่ยวฟุบเหี่ยวฟุบหลังจากนั้นก็ฟุบไปเลยถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะเกิดจากแบคทีเรีย ท่านผู้ชมทั้งหลายครับทั้งหลายนี่มันแล้วแต่ว่าเกิดจากปัญหาดินปนเปื้อนเชื้อ เพราะเวลาท่านเตรียมดินท่านทำไงครับ ท่านอาจจะปลูกพืชอื่นปลูกสลับหมุนเวียนไว้ก่อนอาจจะพืชตระกูลถั่วมาปรับปรุงบำรุงดินหรือจะไปปลูกพืชทางใบอะไรสัก ระยะหนึ่งแล้วกลับมานี่ถ้าทำได้อย่างนั้นแต่ถ้าทำไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ดินตรงนี้ ท่านก็กรุณาขุดดินตากดินนะฮะตอนที่ก่อนจะเตรียมแปลงเนี่ยนะครับสัก 7-10 วัน ต่อจากนั้นท่านก็ เอาปูนขาวมาปรับสภาพดินนี่ในกรณีที่ดินเป็นกรดนะฮะก็เพื่อให้ดินนั้นมีความเป็นกลางนะเชื้อก็จะไม่ค่อยชอบ หรือท่านเอาจุลินทรีย์นะฮะอย่างเช่นไตรโคเดอร์มามาคลุกกับดินคล้ายๆว่าปล่อยตำรวจไปก่อน นะฮะแต่ไตรโคเดอร์มามันไม่ทำงานเร็วนะเชื้อรากว่าจะมันเจริญเติบโตมันอยู่ในดินแล้วมันตายหรือเปล่าไม่ใช่ใส่ลงไปแล้วไปตายในดินไม่มันก็ทำงานไม่ได้นะแล้วจนกระทั่งมันมีเชื้อมันก็จะเข้าไปทำลายกันนะครับ แต่ว่ากรณีที่เกิดแล้วต้นถอนทำลายแล้วตรงบริเวณนั้นอย่ากลัวสารเคมีครับเอาสารป้องกันกำจัดเชื้อรามาราดลดบริเวณโคนต้นนั้นเลย เพื่อว่าอย่างน้อยเชื้อจะไม่แพร่กระจายไปที่อื่นแต่ว่าถ้าโรคเหี่ยวเวลาเป็นแล้ว เราไม่รักษา นะฮะเราจะถอนต้นนั้นทำลายเราจึงใช้คำว่าการป้องกันและกำจัดไงครับป้องกันไม่ให้เกิดนะเมื่อกำจัดไอ้ต้นนี้ไปเราก็ต้องฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อราเพื่อ กำจัดเชื้อถ้าเผื่อว่ามันจะเล็ดลอดไปอย่างที่อื่นๆและนี่คือคำตอบของท่านในวันนี้ครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด